คือแถวนี้แล้วกันนะพันเก้าร้อยห้าหกห้าเนี่ยแล้วถามว่ามีสิทธิ์เสี่ยงซื้อสมมุติว่า spot นะแล้วหวังผลเท่าไหร่
ค่ะ
ใจผมหวังผลไปที่ สองพันสามร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย หรือว่ากันอีกที แนวที่ส่งขึ้นมาตรงนี้นะครับนะตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้เกี่ยวข้องเท่าไหร่ แต่ว่าพอแนวเนี้ยเริ่มลู่นะครับนะครับ แนวลู่ที่ด้านบนเนี่ยมันก็จะส่งต่อจากแนวลู่ด้านล่างต่อกันเป็นโครงสร้างที่ลู่ขนาด monthly chart ด้วยนะครับ แต่ว่าจริงเท็จประการใดเนี่ยไอ้ weekly chart เนี่ยมันลู่อยู่แล้วนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดว่าจริงเท็จประการใดเนี่ยมันหมายความว่าเอ่อการนิยามว่ามันลู่ได้ดีขนาดนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่จะไปลองเนี่ยนะถูกหรือผิดเนี่ยเขาเรียกว่ามันมีโอกาสที่จะ bet ไปข้างเดียวเลย คือ bet ไปทาง Open Long นะครับหรือว่าซื้อนะครับ
ครับ
นะครับแม้ว่ามันจะไม่มีอะไรแน่นอนในโลกนะฮะแต่ว่ามันก็ออกมาในข้างนั้นนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ในการ Open ซื้อเนี่ยจุดจุดแรกๆเนี่ยที่น่าเข้าอ่ะผ่านไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ แล้วมันยังไม่ได้ขึ้นนะครับ ผมยกตัวอย่างแนวนี้นะครับ แถว สองพันยี่สิบ หรือ สองพันสิบ เนี่ยนะครับควรจะอาจจะเริ่มเด้งไปเลย ปรากฏว่าเด้งไปแค่ สองพันสี่สิบ แล้วตกลงมาใหม่ ดังนั้นเรามาต่อกันวันนี้เลยคุณนินาครับว่า most prob low ที่เหลือเลยนะ อันนี้คือการทำนายเฉยๆนะครับ ถูกผิดเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย ผมคิดว่า most prob low ที่เหลือของเดือนนี้หรือของปีนี้จนปีหน้าเลยเนี่ย ยังอาจจะเหลือแค่นี้เองนะครับ คือ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า แค่เนี้ยเหลือแค่นี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในใจผมอ่ะผมคิดว่าตัวเลขที่ใช่คือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นะนะแต่ว่ามันอาจจะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้น
ครับ
ก็ดูมันเหลือ downside ไม่เยอะแล้วที่จะวัดนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นก็วัดในเชิงซื้อนะฮะแล้วถามเป้า
โอ้ ค่ะ
เป้าหมายของทอง
ให้เปิดเดี๋ยวนีน่าถามหน่อย ให้ซื้อคือเปิด long ได้เลย แล้วก็ซื้อยังไงคะ ตรงจุดนี้เลยเหรอคะ พี่ พี่กีรติคะ
คืออันอันนี้เป็นเป็น spot นะเป็น spot ทีนี้ถ้าใครจะดัดแปลงไงก็ใช้ตำแหน่งหรือใช้
ค่ะ
timing มันนะครับ แต่ถ้าสมมุติเราซื้อทอง
อาค่ะ
spot อะเราซื้อตรงตัวเลขไอ้พันเก้าร้อยจำไม่ได้ละเดี๋ยวนะฮะขอกลับไปดู <laughs> ผมพูดแล้วก็ลืมเลยนะครับพันเก้าร้อยเท่าไหร่เมื่อกี้พูดว่าพันเก้าร้อยหกสิบห้าหรือเปล่า
ค่ะ อา
เดี๋ยวนะฮะเอาเครื่องค้างไปละพันเก้าร้อยหกห้าพันเก้าร้อยห้าสิบห้ามั้งพันเก้าร้อยหกห้าพันเก้าร้อยห้าห้านะครับ โดยผมคิดว่าอาจจะเป็นพันเก้าร้อยห้าห้านะ แต่ว่าไอ้พันเก้าร้อยหกห้าก็ดีดนะครับ คือแถวนี้แล้วกันนะพันเก้าร้อยห้าหกห้าเนี่ยเราถามว่ามีสิทธิ์เสี่ยงซื้อสมมุติว่า spot นะ แล้วหวังผลเท่าไหร่
ค่ะ
ใจผมหวังผลไปที่ สองพันสามร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย หรือว่ากันอีกที ทีนี้ถามว่าโอกาสผิดจะเอาเกณฑ์ไหนมาผิด ก็ต้องเรียนตรงนะครับว่าความเพี้ยนหนักๆเลยคือการหลุด
อาค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย ที่เคยทำไว้ ซึ่ง
ค่ะ
มันก็มีค่า downside พอสมควรนะ คือผมพูดง่ายๆว่าถ้าเป็น ค่า property หรือค่าของเซ็ตเนี่ยผมว่าตรงนี้ถือว่าไม่เยอะนะ เผื่อว่าเมื่อเทียบกับการวิ่งขึ้นไปนี่ก็อันหนึ่งแล้วแล้วก็ค่าความเป็นไปได้เนี่ยเป็นการวิ่งขึ้นถามว่าทำไมวันนี้เราคุยเรื่องทองเยอะเพราะมันแทบจะไม่มีเรื่องอื่นคุยนะ
ค่ะ
<laughs> มันแทบจะไม่มีเรื่องอื่นคุยเลยนะครับเพราะฉะนั้น
<laughs> อ่า อ่าค่ะ
เป็นว่าเน้นไปที่ว่าทองเนี่ยลองซื้อดูแล้วก็เผื่อนิวไฮขึ้นไป